ข่าวนี้นะคะเราข้ามไปที่วงการบันเทิงฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงมากๆเลยนะคะ หลังพระเอกหนุ่มชื่อดังคิมซอนโฮค่ะ เขาถูกโยงข่าวฉาวว่าบังคับให้แฟนไปทำแท้งนะคะ ล่าสุดทางต้นสังกัดก็ได้ออกหนังสือชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะมีข่าวลือในโลกออนไลน์ที่เกาหลีใต้ค่ะ เมื่อมีคนอ้างตัวว่าเป็นอดีตแฟนสาวของนักแสดงอักษรย่อเค โดยเธอเล่าว่าเธอเนี่ยเคยตั้งครรภ์กับนักแสดงหนุ่ม แล้วเขาก็ขอให้เธอเนี่ยไปทำแท้งนะคะ พร้อมกับให้สัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอในอีกสองปีข้างหน้า แต่หลังจากที่เธอทำแท้งก็พบว่านักแสดงหนุ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็บอกเลิกเธอในเวลาต่อมาซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้พุ่งเป้านะคะว่านักแสดงอักษรย่อเคก็คือนักแสดงหนุ่มคิมซอนโฮจากซีรีส์ดัง hometownchachacha นะคะ ทั้งนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรออกมาชี้ชัดว่าคือคิมซอนโฮจริงๆนะคะ ขณะที่แบรนด์โฆษณาหลายแบรนด์ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็ได้ลบภาพของเขาออกจากโฆษณาแล้วค่ะ ด้วยกระแสที่กดดันอย่างหนักเลยนะคะ ก็เลยทำให้ทางต้นสังกัดอย่าง Salt Entertainment ได้ส่งจดหมายชี้แจงว่าทางบริษัทขออภัยที่ออกมาตอบกลับช้านะคะ เนื่องจากอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโปรดรอด้วยเนื่องจากยังไม่ได้รับการยืนยัน พร้อมขออภัยที่ทำให้เกิดความกังวลใจกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ